สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้รับภารกิจ Vlog One Day ในหาดใหญ่จะมีอะไรกันบ้างไปดูกัน วันนี้เวลา 10โมงครึ่งเราเดินทางมาชมนิทรรศการภาพวาดบนเครื่องมือปั้นดินเผา ซึ่งเป็นงานที่จัดตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมถึงวันที่ 5 สิงหาคม โดยนิทรรศการที่นี่นะคะ ก็จะเป็นการโชว์เครื่องมือปั้นดินเผา ที่เหล่าศิลปินต่างๆนะคะ ได้ทำการวาดภาพลงเครื่องปั้นดินเผาต่างๆ โดยงานนิทรรศการนี้นะคะ จัดขึ้นที่ลีการ์เด้นหาดใหญ่นั่นเองค่ะ เหมาะสำหรับผู้คนที่ชื่นชอบในงานสายอาร์ต โดยบริเวณรอบๆนั้นก็จะเต็มไปด้วยเครื่องปั้นดินเผารูปลักษณ์ลายลักษณะต่างๆ ที่สวยงามมากมายเลย
จะบอกเลยว่าการเข้าชมที่นี่นะคะ ไม่มีค่าเข้าชม เพราะฉะนั้นเข้าฟรีค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ว่ามีเครื่องปั้นดินเผาอะไรที่สวยๆบ้าง
โดยก่อนอื่นเลยนะคะ เราเข้ามาแล้วก็ต้องไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะ
และหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราก็จะมาเดินชมความสวยงามของภาพวาดบนเครื่องปั้นดินเผากันค่ะ ซึ่งภาพวาดบนเครื่องปั้นดินเผาแต่ละอันก็มีความแตกต่างและสวยงามที่ต่างกันออกไป โดยท่านศิลปินแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์และความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันสำหรับใครที่ชอบงานอาร์ตหรืองานศิลป์บอกเลยว่าชอบมากๆสำหรับงานนี้ หลังจากที่เราเดินได้สักพักหนึ่งเราก็มาเจอกับนวัตกรรมทางการท่องเที่ยว โดยนวัตกรรมที่เราเจอก็จะเป็นระบบการสแกน โดยเมื่อเราสแกนเสร็จแล้วก็จะขึ้นถึงสถานที่ท่องเที่ยว ร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่ต่างๆ ที่ถูกจัดขึ้นภายในหาดใหญ่ รวมไปถึงร้านอาหารดังๆ คาเฟ่ดังๆทำให้เราทราบถึงร้านที่มีชื่อเสียงภายในหาดใหญ่ และสามารถตามไปเช็คอินกันได้เลย โดยหลังจากที่เราสแกนแล้วเราก็เจอร้านที่น่าสนใจ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวต้นม่วง ที่ตั้งอยู่แถวโรงเรียนยว นอกจากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวต้นม่วงแล้วก็ยังมีสถานที่อื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันอย่างเช่นร้านคาเฟ่หรือว่าร้านไก่ทอดเดชา รวมไปถึงก๋วยเตี๋ยวหมี่กรที่ใครๆมาหาดใหญ่ก็ต้องมากินร้านนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปร้านก๋วยเตี๋ยวต้นม่วงกันค่ะ เวลา 12 นาฬิกาเราก็เดินทางมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวต้นม่วงกันแล้วค่ะ บอกได้เลยว่าคนเยอะมากๆ เพราะว่าพวกเราเดินทางมาในช่วงที่พนักงานพักเที่ยงกันพอดีเลยค่ะ โดยร้านก๋วยเตี๋ยวต้นม่วงนะคะ เขาจะขึ้นชื่อในเรื่องของก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่กระดูกหมูแบบล้นๆ รสชาติแซ่บจัดจ้าน ในราคาที่คุ้มและอร่อยอิ่มสุดๆ ไปเลย ถ้าไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็น่าจะพลาดแล้ว และวันนี้เราก็สั่งเป็นหมี่เหลืองต้มยำแห้ง และเส้นเล็กต้มยำน้ำ รสชาติแบบฟินสุดๆ ไปเลย ได้ซดน้ำร้อนๆ ต้มยำแบบแซ่บๆ บวกกับไข่ยางมะตูมที่เยิ้มๆ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆ เลยค่ะ
ต้องขอขอบคุณนวัตกรรมทางการท่องเที่ยว ที่ทำให้เราได้มาเจอร้านอร่อยๆ ในหาดใหญ่ ไม่ใช่แค่ร้านต้นม่วงแค่ร้านเดียว แต่ยังมีร้านอื่นๆ อีกเพียบเลยที่เรายังสามารถเดินทางไปเช็คอินได้ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเดินทางไปเช็คอินตามพวกเรา ก็สามารถสแกนแล้วเดินทางไปเช็คอินตามพวกเรากันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ